สวัสดีค่ะ วรากรสมุนไพรนะคะ วันนี้พาท่านมาพบกับไม้ป่าตัวหนึ่งนะคะ ที่มีความหลากหลายและมีการเรียกชื่อที่ซ้ำๆกันอยู่มากพอสมควรค่ะ ไม้ต้นนี้มีชื่อว่ากาสามปีก กาสามปีกนี่ใช้เรียกไม้หลายตัวมากนะคะ เช่นต้นสวองตีนนกเนี่ย อันนี้ก็กาสามปีกเหมือนกัน หรือเรียกไม้พุ่มหรือพุ่มรอเลื้อยอย่างที่ปรากฏอยู่ในคลิปนี้ ก็เรียกกาสามปีก ชื่ออื่นของเขานะคะ ก็มันจริงๆเท่าที่จำได้ที่เคยเดินป่ากับหมอพื้นบ้านนะคะ เพราะหมอเคยบอกว่ากาสามปีกเนี่ยในกลุ่มเนี้ยกลุ่มที่เป็นไม้พุ่มรอเลื้อยเนี่ย กึ่งพุ่มกึ่งเลื้อยนะคะ มันจะมีกาสามปีกใหญ่ที่เรียกว่าเกล็ดปลาช่อน กาสามปีกกลางเรียกเกล็ดปลาหมอ กาสามปีกเล็กเรียกว่าเกล็ดลิ่นนะคะ อันนั้นก็คือเป็นความทรงจำสมัยที่เดินป่า นะคะ แต่ทีนี้พอเรามาค้นข้อมูลเราก็ มันไม่มีการแยกแยะแบบนั้นให้ให้ให้เราได้เห็นอย่างชัดเจนนะคะ แต่ก็เอาเป็นว่ามีการพูดถึงกาสามปีกใหญ่ กาสิบสามปีกกลาง แล้วก็กากาสามปีกเล็กนะคะ คือที่เขาได้ชื่อว่ากาสามปีกน่ะ คือเป็นไม้ ที่มีใบประกอบสามใบ โดยใบกลางนะคะ จะมีขนาดใหญ่ที่สุด แล้วก็ใบสองข้างจะเป็นใบเล็กแนบนะคะ เดี๋ยวจะปรากฏ ในกล้องนะคะ รอสักครู่หนึ่งนะคะ ลักษณะใบมีใบสามใบ ใบใหญ่อยู่ตรงกลาง แล้วก็มีใบเล็กสองข้างแนบ นี่คือลักษณะของไม้ที่เรียกว่ากาสามปีก ส่วนที่มาของคำว่าเกล็ดลิ่น ก็เกิดจากช่อดอกของเขาที่มีเขาเรียกว่า ใบ ใบประดับดอกอะค่ะ ลักษณะจะเป็นแบบนี้ ทีนี้จะเป็นเกล็ดลิ่น เกล็ดปลาหมอ หรือว่าเกล็ดปลาช่อน ก็แล้วแต่ลักษณะที่แยกย่อยไปของช่อดอกแล้วก็ใบอีกทีหนึ่งนะคะ แต่ทีนี้เราก็ขอพูดในภาพรวมเลยว่า ถ้าเห็นไม้ลักษณะนี้ก็คือมีใบประกอบสามใบ โดยมีใบกลาง มีขนาดใหญ่แล้วมีใบสองข้างที่มีขนาดเล็ก แล้วก็มีช่อดอกที่มีลักษณะเหมือนกับเกล็ดปลาแบบนี้ เราก็เรียกรวมกันว่ากาสามปีกหรือเกล็ดลิ่น ส่วนจะเป็นเล็กกลางใหญ่ เราก็มาแยกที่รายละเอียดเล็กๆอีกทีหนึ่งนะคะ เรามาดูกันเรื่องของสรรพคุณของต้นเกล็ดลิ่นหรือกาสามปีกชนิดนี้นะคะ สรรพคุณเขาก็คือใช้รากต้มน้ำดื่มแก้ริดสีดวงทวาร หมอยาพื้นบ้านจังหวัดมุกดาหารจะใช้รากแก้ไข้ ยาพื้นบ้านใช้รากซึ่งมีรสจืดเฝื่อนต้มน้ำกินแก้โรคตับพิการ ซึ่งซึ่งก็คืออาการผิดปกติของตับ ผสมกับรากกระดูกอึ่ง รากกาสามปีกใหญ่ รากโมกมัน รากหางหมาจอก ต้มน้ำดื่มแก้คุณไสย ก็คืออาการผอมแห้งใจสั่นบางเวลาเพ้อคลั่งร้องไห้ เปลือกรากรสจืดฝาด เฝื่อน ตำพอกแก้ปวดแก้เคล็ดบวม ใบรสจืด ต้มดื่มแก้ไข้ ขับปัสสาวะแก้ไข้จับสั่น ตามความเห็นส่วนตัวนะคะ เราว่าโลกในยุคเนี่ย มันถึงเวลาของสมุนไพรไทยแล้วค่ะ เพราะว่าการกินแค่ยาลดไข้หรือยาแก้อักเสบแผนปัจจุบันน่ะ มันไม่เพียงพออีกต่อไปแล้ว และการรอวัคซีนเพียงอย่างเดียวก็ไม่ใช่คำตอบสุดท้าย เพราะว่าเชื้อโรคมันพัฒนาตัวเองได้ไวมาก ในขณะที่ยาไทย มันสามารถที่นอกจากจะแก้ไข้ มันยังแก้พิษที่เกิดจากเชื้อโรคหรือไข้ชนิดนั้นๆได้อีกด้วย มันแก้ลงไปลึกกว่าการใช้ยาลดไข้ธรรมดา เพราะฉะนั้นก็ฝากคนรุ่นใหม่ ที่จะหันมาให้ความสำคัญกับสมุนไพรนะคะ ยาสมุนไพรไทยอ่ะมียาลดไข้อยู่เยอะมาก แต่เป็นยาลดไข้ที่สามารถที่จะแก้พิษที่เกิดจากไข้นั้นๆได้ด้วย บางทีเราไม่จำเป็นต้องรู้หรอกว่าสาเหตุของโรคเกิดจากอะไร เราก็ใช้ยาครอบยารวมที่มันจะไปแก้ไปตัดเลย เพราะใครจะไปรู้ละเอียดขนาดนั้นคะว่าโรคแต่ละชนิดความผิดปกติมากมายในร่างกายอ่ะมันเกิดจากอะไรบ้าง แต่ถ้ามันมีสิ่งที่สามารถ สามารถไปตัดพิษดับพิษแก้พิษแบบถอนรากถอนโคนได้ มันไม่ดีกว่าที่เราจะมาใช้ยาแผนปัจจุบันรักษากันอยู่หรอคะ ก็ฝากเอาไว้ให้คิด และยิ่งตอนเนี้ย โรคระบาดที่เกิดขึ้นนะตอนเนี้ย การเสียชีวิตของผู้ป่วยเกิดจากอาการข้างเคียงของเชื้อไวรัส คือพิษที่มันตกค้างอยู่แล้วทำลายอวัยวะ แล้วก็เกิดการติดเชื้อแทรกซ้อนของแบคทีเรีย เพราะฉะนั้นถ้าเราใช้ยาแก้ไข้แผนไทยอะค่ะ หาตัวดีๆ ค้นคว้าศึกษาลองดู แล้วให้เขานอกจากลดไข้ซึ่งเป็นเรื่องง่ายมากของแพทย์แผนไทยแล้วเนี่ย ยังสามารถที่จะตัดพิษ ดับพิษ ถอนพิษ กระทุ้งพิษ เอามันออกมาให้หมด ไม่ให้มันตกค้างอยู่ภายในร่างกาย ก็น่าจะเป็นเรื่องดีนะคะ ก็ฝากเอาไว้ว่า ยังมีความเชื่อมั่นอยู่เสมอว่าสมุนไพรดีๆของไทยที่เป็นต้นไม้ข้างทาง น่าจะเป็นตัวที่สามารถที่จะช่วยแก้ปัญหาโรคร้ายที่เกิดขึ้นในปัจจุบันได้เป็นอย่างดี วรากรสมุนไพรก็ขอฝากเรื่องราวของสมุนไพรไว้แต่เพียงเท่านี้ขอบคุณค่ะ